สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sexseed
ขอเสนอช่วง
ตามล่ากะหรี่กัน
ตามล่ากะหรี่กัน
ช่วงนี้ครับเรากำลังออกเดินทางครับเราจะพรางตัวไปในที่มืดของรถยนต์นะครับ เพื่อป้องกันกะหรี่เห็นครับ
นี่คือ กะหรี่ร้านแรกนะครับ ช่วงนี้กะหรี่กำลังแต่งหน้าทำผมมาอยู่นะครับ แค่เล็บขบด้วย เปิดร้านหรือยังครับเนี่ย
ก็ได้
เสื้อชมเสื้อชมพูเท่าไหร่ครับเนี่ย
เลือกได้เลือกได้
เหรอ
ฮะ
ขอดูหน่อยสิ
คนไหนคะ คนไหนคะ คนไหนคะพี่
<laughs> ขอดูหน่อยครับ มีใครบ้างเอ่ย
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
เสื้อเสื้อชมพูเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ น้องเขาไม่ทำงานค่ะไม่สบาย
โอ้โหเสียแรงเลยอ่ะ
เอาเหรอ แล้วแล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ฮะ
มกสดไหมหรือยังไง
อ๋อ อันนี้คือพี่ต้องถามน้องเขาเองค่ะว่าจะสดหรือไม่สด
อ๋อเหรอ อ๋อเท่าไหร่ครับ
อืม
อันนี้ต้องถามน้องเขาค่ะ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
พี่จบครับพี่จบ พี่จบพี่จบ เสื้อชมพูเสื้อชมพู
กะหรี่เล่นตัวนะครับ
อืมกะหรี่เล่นตัวซะด้วย
วันนี้กะหรี่ป่วยด้วย
กะหรี่ป่วย
ต้องทำงานเลยก็ว่าไป
วันนี้กะหรี่เล่นตัวนะครับเมื่อกี้นี้มันไม่พร้อมทำงาน
ก็จบ อับดุล
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามไปล่อกะหรี่กัน
ไป ร้านต่อไปนะครับทีเด็ดโปร ไม่รู้จะมีใครมาติดต่อหรือเปล่า
ว้ากะหรี่ชะเง้อนี่เขาเรียกกะหรี่ชะเง้อ
กะหรี่ชะเง้อครับ ลองสัก
เฮ้ยเห็นน้องคนเมื่อกี้คิดถึงแม่เลยวะ
โอ้มึงก็ว่าเขาเขาไม่แก่ขนาดนั้นหรอก
แค่เขามาสิงร่างป้าอยู่เฉยๆ
เออรู้สึกเน็ตจะหมดแล้วครับขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ